แล้วพี่น้อง
สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ
ดอกเข็มครับ
คือกับพี่น้องเสวนาหลังเลิกงาน <laughs> คุณได้อะไรมา
ไม่บอก
คุณได้อะไรมาอีกแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะทุกคอมเมนต์ครับผม เปิดเถอะ
โอ้ยโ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 ย ยังอีกเหรอเนี่ยฮะยัง
ยังกันนะเจ้าสร้างยังมาขนาด
สิมียังนอกจากเสื้อผ้าหุ้ย
เดี๋ยวพายอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพายอีกแล้วพี่น้องของเดิม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนงามบ่ แล้วมากกับเอฟเสื้อผ้า
โอ้กล่องสั้นพี่น้อง แหมคันนี้มาขับเร็วแท้ โอ้โหสวิตสวัสดพร้อม
โอ้โหน่ารักมากเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห
<laughs> สั่งอีกแล้วเต็มมาหยาอยู่
โอ้โหเลิศมากเลยโอ้โห
มันบังพวงมาลัยเอาหันไป
โอ้โห
งามบ่
เสื้อลายเมฆ
พี่น้องมึงดูสั่งมางามบ่ งามบ่พี่น้อง
งามตัว สาตัวละ35 บาท
เสียมือใดค่อย35 บาท
เสียมือแรก
มือแรกนี่ถือแท้
เอาเขาเอามาไหลเลยเนาะโลกลาสต็อก
มีร่างสต็อก
มันก็ซื้อด้วยเสียมือสอง
สิ่งที่คิดคือคิดได้ดิ
สิ่งที่คิดคือคิดได้เลิกเอฟไปนานแล้วแต่อันนี้ มันไม่ไหว
ได้พี่น้องเลิกเอฟไปนานแล้วเป็นจังได
แต่ว่ากลับมา
เนี่ยเป็นจังไดเลิกเอฟไปนานแล้วดิเนี่ย
เสียหลายงัวเสียหลายงัว เสียหลายงัว เท่มากเลย เสียหลายงัว
มาอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ไว้ใส่ได้
มาอีกแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆหยุดสั่งไม่ได้จริงๆหยุดเอฟไม่ได้จริงๆ
ก็มันสวยอ่ะ ว่ะก็มันสวย ก็มันสวยเขาว่าขายอันนี้อยู่ ยาครู
นี่มันแรงอยากเล็กหน่อยเลิกเรียน
มันบ่มีแล้วนี่เขาบ่ขาย
เขาไปเรื่องเขาไปขาย เขาขายแต่เลิกเรียนเนาะ สั่งมาจากโตนะ
สาม ดูบ่ว่าเท่าไหร่
เท่าใด
109 บาท
ของอ้ายมีแต่สุดเก่า
เอาอ่านไปซื้อเองเนาะ
อ้ายบ่ซื้อ ง่ายใส่ ง่ายใส่แต่สุดเก่า
อ่านไปซื้อเองเรื่องอะไรเลย
บ่เกี่ยวกันเลยนะ
บอกให้ซื้อก็ไปซื้อแล้วก็มาบ่นแล้วบอกให้ซื้อก็บ่ซื้อแล้วก็มาจมว่า นี่เสียตัวนี้ไอ้ซื้อมาตลอดตัดไส้ดาบ10 ปีแล้ว
<laughs> แล้วก็มักจมนะ บ่ติดแล้วก็มักจมนะ
อะไรก็แล้วแต่อายลูก
<laughs> อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดี
ลีลาวดี
น้องฮักอ้ายบ่ <laughs>
อันนี้คือแต่โตหน่อยคือสิใส่ได้บ่บ่มันสิให้กระปุกเองซะติ
ใส่ได้บ่ได้บ่สนเอฟมาอย่างเดียวแนวเพิ่นมัก
เอาให้แพรว่าก็ได้ล่ะ
ขาดบ่ได้
ใส่บ่ได้ดอกว่า ให้แพรวาก็ได้นะจ๊ะ กินชาไข่มุกว่าอายบ่ได้กินชาไข่มุกเป็นเดือนแล้ว
ขาดไม่ได้ สิง้อมกินชาไข่มุกอีกแล้ว
นั่นๆๆร้านเปิดอยู่เด้ เอาจอนไหม
ร้านเปิดจังได๋ เขาไล่มาหาแล้ว โอ้ยใส่บ่ได้ตัวน้อยเนี่ย
ให้กระปุกดิ
ให้ลูกใส่แล้วบ่ล่ะ
ใส่ได้แต่ว่าคอมันเลิกเด้
ตัวใดสั่งมาใส่บ่ได้มีแต่ว่าสิให้ลูก
ให้ลูก
แต่ว่าแท้เจ้าของสิสั่งมาใส่ล่ะแต่สั่งบ่ได้ก็เลยสิให้ลูกใส่บ่ได้ก็เลยสิให้ลูก
เอาใส่บ่ได้ก็ให้ลูกตัว สิให้ผู้อื่นทำไม ลูกมีไหม เก็บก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 บ กบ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 
คลิปนี้ส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะฮอดแล้วครับ สั่งมา อีกแล้ว ของมักของชอบหยุดสั่งบ่ได้ ตอนแรกว่าหยุดหยุดสั่งบ่ได้ คลิปนี้อยู่ดีสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ